พี่ทองเอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เออแล้วข้างหลังคือ
อ๋อ คนนี้โดนัทเชอปาง น้องสาวกับน้องสะใภ้ส่วนคนนี้เน่แฟนพี่เอง
แฟน พี่ทองเอกมีแฟนแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
พี่มีตอนไหนอะคะ
ช่วงก่อนปิดเทอมนะครับ
เสียดายเหรอครับ
เออ เปล่าเปล่าพี่แค่ถามเองจ้า
งั้นพวกพี่ไปก่อนนะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่ทองเอกผมว่าพี่ๆเขาดูอิจฉาพี่นี่นะ
พี่รู้
ไม่รู้สิแปลก เดี๋ยวนัทก็รู้ รอดูต่อไป
โห ผมรู้สึกหนาว
เมื่อกี้แกได้ยินเต็มๆเลยใช่ไหม
ได้ยินสิ
ฉันคนเดียวเท่านั้นที่จะเป็นแฟนพี่ทองเอก ฉันจะแย่งพี่ทองเอกมาจากยายนั่น
จัดการมันเลย
ฉันตามจีบมาตั้งนาน มีคนมาตัดหน้า ฉันไม่ยอมหรอก คอยดู
เฮ้ย ทองเอก
ว่าไงวะ
ใครอะ
เน่แฟนเราเรียนสาขาบัญชี
แฟน แกเป็นแฟนตอนไหนวะ
ก็ตอนที่แกไม่รู้นั่นแหละ
เอิ่ม ขอบคุณนะสำหรับคำตอบ สวัสดีครับ ผมคุณครับ เพื่อนสนิททองเอกครับ
สวัสดีค่ะ
ไปละ เจอกันที่คณะ